สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพ่อนเขาผู้เฒ่าเนาะดูแลผู้เฒ่าครับซึ่งเป็นอันนี้เป็นง่ายเราตะกี้เราก็ลุกขึ้นนั่งนู่นนี่นั่นได้เนาะก็เหมือน อี พี ที่ผมเคยเฮ็ดไปก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่าเคยเฮ็ดลงไปเนาะอันนี้ผมลงมาในรูปแบบ YouTube นะครับผมอ่าบ่แม่นว่าตั้งเฮ็ดคลิปเด้พี่น้อง อันนี้ตั้งใจเฮ็ดคือเฮ็ดเป็นอุทาหรณ์นะครับหลายๆคู่หลายคนก็ผมเชื่อได้ว่าเนาะไม่มีเวลาที่จะดูแลพระในบ้านแบบนี้เนาะทุกคนผมไม่ได้ขึ้นเวียนมานี่ผมไม่ได้ตรงกับเวียนผมก็มีงานประจำเฮ็ดครับทุกคนผมมีงานประจำผมอ่างานเฮ็ดงานอยู่อบตเนาะงานอยู่อ่าศูนย์กู้ชีพกู้ภัยนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอแต่ว่าผมเนี่ยนะครับเฮ็ดงานมีงานประจำเฮ็ดนะผมแต่ว่าผมกับผลัดเปลี่ยนกับภรรยาผมเนาะแอดมินส่วนตัวถ้าเป็นตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีลูกๆนะครับผมคอยดูแลท่านแต่ก่อนแกก็กินข้าวกินน้ำได้อยู่นะครับผมเพราะว่าอ่ากินเองได้นี่แหละนะเพราะแต่ว่าเป็นบางอาทิตย์บางหันนี่แหละเนาะนะครับผมอ่ามาลุ่มมาลุ่มโดยผู้ผมบ่ฮู้นะครับผู้แนวผู้เฒ่าเนาะย่างไปเพิ่นก็ไปของขาเจ้าของลุ่มก็เฮาก็บ่ฮู้นะว่าเป็นแบบใดยังบ่ยอมบอกนะครับบ่ยอมบอกจนผมมาจับได้ว่าว่าปวดเอวก็เลยอ่าดูแลการรักษาเบื้องต้นที่พาไปหาหมอก็บ่อยากไปเนาะบ่อยากไปย่านได้นอนโรงพยาบาลนะผมได้นอนโรงพยาบาลก็เอาอยู่บ้านนะครับก็รักษาตามอาการไปเนาะนะครับซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กินซื้อแนวลูกประคบมาประคบให้อิหยังหลายๆอย่างเบิดไป
เหมือนมัน
อืมกินค่อยๆยำบ่ต้องฟ้าวนั่นน้ำก็มีอ๋อเนี่ยกินหลายๆเข่านั่นน่ะนะครับอายุหลายเด้ครับผมใกล้สิแปดสิบปีแล้วพี่น้องเนาะพ่อแม่ก็แยกทางกันแต่น้อยพุ่นล่ะผมก็อยู่นะครับอยู่ซอยอยู่ดูแลจนก็ไปรับตะกี้เพิ่นก็อยู่พุ่นแล้วก็ไปรับเรามาอยู่นำนะครับผมผมก็ว่าแม่นเป็นคนอ่าขอนแก่นโดยกำเนิดเด้พี่เป็นคนอ่านั่นเนาะเป็นคนนครสวรรค์นะครับผมก็ได้มาได้แฟนอยู่ขอนแก่นก็เลยมาอยู่นี่เนาะตะกี้เราก็เฮ็ดงานเดี๋ยวอ๋อกินเนี่ยมันสิใกล้สิเบิดแล้วไงก็เลยมานั่นเลยมาดูแลเอามาดูแลนำเพราะว่าอยู่คนเดียวผมก็เป็นลูกผู้เดียวเราก็มีผมผู้เดียวนี่แหละแต่ว่าพ่อแม่หันแยกทางกันแต่น้อยเนาะผมก็เลยบ่บ่ได้นั่นปานใดนะครับผมคลิปอาจจะบ่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่เนาะมามือใหม่นะครับผมมือใหม่หัดทำเอ่อ YouTube เนาะก็เลยไม่อยากเอ่อนั่นนะครับผมก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอออดิมาอ่าวิดีโอยาวให้รับชมนะครับผมเอาอีกคำเดียวอีกคำเดียวคำเดียวจะได้กินยากินหยัง
โอ้ยอย่างไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
เนาะนะครับผมก็เลยบ่อยากที่จะนั่นก็เลยว่าพระองค์เดียวในบ้านเราควรที่จะดูแลท่านในยามที่ท่านยังมีลมหายใจอยู่เนาะนะครับผม
เออเขาคำหาคำเดียว
นั่นนั่นนะครับผมบ่อยากให้นู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่า เรามีโอกาสในเมื่อเรามีโอกาสเราก็ทำนะครับทำในสิ่งที่เรา มันสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ใช่ว่า เอามาทำแต่คลิปอย่างเดียวมันไม่ใช่เนาะอันนี้
เดี๋ยวจะ
ผมทำของผมโดยที่ จริงๆเรื่องจริงนะผมเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะนะวันไหนที่ผมไม่ได้ขึ้นเวรผมก็ จะอยู่ดูแลท่านแบบนี้เนาะนะไม่ค่อยได้ไปไหนแต่ถ้ามันตรงกับเวรผมผมก็จะเปลี่ยนผัดกันเป็นเป็นอ่าแฟนผมนะซึ่งเป็นแกกับแฟนผมก็เฮ็ดงานในตำแหน่งเดียวกันคือกันครับผมเป็นกู้ชีพกู้ภัยเหมือนกันอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอแต่วันนี้แกขึ้นเวรเช้า ปกติแกได้ขึ้นเวรค่ำนะครับผมแกสิคาบเช้าอยู่มากี่มื้อนะเราก็จะขึ้นเวรค่ำยาวจังซี่แกก็สิมีเวลาได้เบิ่งผู้เฒ่ายามเว็น เนาะผมก็เลยเอาเอาง่ายคำสุดท้ายเบิดแล้วน้อยๆนี่ นะผมเบิ่งกินข้าวนะครับกินข้าวได้กินข้าวดีนะครับผมก็เอาให้เรากินจังซี่ล่ะนะครับน้ำเนื้อในหาเอาก็หาไว้ ครับไม่ว่าจะเป็น จะน้อยสายๆอย่างน้อยเนาะตอนนี้ช่วงนี้มันอากาศมันเย็นเนาะขอนแก่นอากาศเย็นครับก็เลย อ่างด นั่นสายๆแดดแจ๊ๆจังสิเอาเราอาบน้ำเนาะนะผมก็นี่แหละนะผมเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราต้องทำต้องดูแลนะพระองค์เดียวในบ้านถ้าใครมีโอกาสก็ให้รีบทำซะ เนาะก่อนที่เราจะ มานั่งเสียใจทีหลังนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองนะเป็นจังซี่แต่ใดมาแต่ใดก็เป็นมีปมด้อยมาตั้งแต่ <coughs> น้อยๆเนาะพ่อแม่แยกทางกันงั้นก็เหลือแต่เราผู้เดียวนะครับก็เลยต้องมาดูแลท่าน แบบนี้นะครับผมเอาท่านมาดูแลนะครับผมท่าน อยู่กับเฮาบ่ได้โดนดอกพี่น้องเนาะเอาเว้าตรงๆนะครับผมเพิ่นก็มีของเพิ่นเนาะอายุเพิ่นก็หลายแล้วนะครับเกือบสิแปดสิบปีแล้วนะครับเรามียังลมหายใจเรายังมีแรงทำเราก็ต้องทำไปครับผมอย่าไป อ่ารังเกียจอย่าไปนู่นนี่นั่นนะครับผมนะครับทำกับพระในบ้านนะครับผมนะครับมีแต่เจริญไปหนาได้อพี่น้องเด้อนะครับผมเรามีคำว่าที่สุดไปหนามีแต่เจริญไปหนาไปไสมาไสก็
มานก
มีแต่ดีขึ้นนะครับผมบ่ได้นั่นยากบ่ เนี่ยเห็นบ่ครับกินยามเพิ่นบ่มีแฮงเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นแบบนี้ล่ะ เนาะผมอาจจะถ่ายหน้าผมบ่ค่อยเต็มปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็ถ่ายทอดเป็นวิถีชีวิตนะครับผมวิถีชีวิตบ้านๆเนาะนะครับการดูแลผู้เฒ่าผู้สูงอายุ นะผู้ซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าเนาะนะครับผม นะครับอาจจะบางคนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดท่านะครับผมผู้ใดโลกสวยหรือว่า อ่าโอ้ยเฮ็ดแต่คลิปซื่อๆล่ะมานั่นนู่นนี่นั่นอย่าเข้ามาเบิ่งเด้อครับให้เลื่อนผ่านเลยเนาะให้เลื่อนผ่านซะนะผมอย่ามาด่ามาในช่องของผมเด้อเพราะว่าอันนี้ผมตั้งใจเฮ็ดนะผมผมก็ไม่ได้นั่นดอกครับผม อันอันใดก็ได้นะผมเสียข้าวก้อนหนึงก็กินมาเบิดปีกไก่สองปีก็กินมาเบิดกินเบิดปีกเดียวนี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่ได้หลายเนาะ ว่าขอ โอกาสหรือว่าคล้ายๆว่านะครับคนที่ รักในสายครีเอเตอร์หรือว่า นั่นก็ ครับดูไว้ นะผมการดูแลผู้สูงอายุมันไม่ใช่ว่าเราจะมาทำแต่คลิปสับแต่ทำแต่คลิปแต่คลิป ทำแต่คลิปพอลวกๆมันบ่แม่นครับอันนี้เป็นเรื่องจริงชีวิตจริงเนาะตามชีวิตจริงของผมเลยผมบ่อายนะครับอันนี้ผมเฮ็ดเป็นอุทาหรณ์ให้เบิ่งคือเฮาเป็นลูกเฮาต้องดูแลเพิ่นนะผมส่วนตัวผมเองเนี่ยนะผมมื้อนี้ผมหยุดมันบ่ครับมื้อแลงผมสิไปขึ้นขึ้นแลงคือผมเฮ็ดงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขึ้นแลงนี่ก็สิไปออกมื้ออื่นสองทุ่ม ก็ซึ่งมื้ออื่นนี่ก็สิเป็น อ่าช่วงมื้อแลงก็สิเป็นแอดมินส่วนตัวผมดูแลแล้วก็มื้ออื่นยามเช้าแฟนผมก็สิดูแลแล้วตอนแลงก็สิไปไปขึ้นเวรนะเพราะมันก็จะสลับกันอยู่จังซี่นะผมพอดีก็คือเฮาสลับกันอยู่แล้วนะมีคนเบิ่งอยู่แล้วผมก็เป็นอะไรที่เออสำบายใจเฮ็ดงานเฮาก็สำบายใจมามีคนสลับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เด็กๆจะอยู่ครบทุกคนเด็กๆก็จะดูแลนะผมนี่แหละเวลาพักผ่อนของผมก็คือเสาร์อาทิตย์ถ้าเบิ่งไหนได้หยุดตรงกันก็ครอบครัวก็คือจังเมื่อวานเนี่ยนะครับผมเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ดูแลส่วนตัวผมเองก็พาเด็กๆไปเตะบอล เนาะเมื่อวานครับนี่แหละก็ ไม่ได้ตั้งใจทำออกมาเพื่อที่จะเรียกกระแสหรือว่าเรียกยอดวิวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮ็ดด้วยใจจริงนะผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะผมผู้ใดติดตามผมในช่อง อ่าในช่องทางของ Facebook นะจะเห็นนะคลิปผมทำในรูปแบบแบบนี้นะมีการเข้าถึงของผมกับว่าใหญ่ตัวเนาะมีการเข้าถึงเป็นแสนนะผมการ อ่าดูแลผู้เฒ่าผู้สูงอายุนะผมเคยเฮ็ดไปแล้วคลิปนึงนะผมการเข้าถึงผมหลายมีคนติดตามหลายนะผมอันนี้ในช่อง YouTube ผมเพิ่งจะทำลงนะก็วันนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถ้า <coughs> นั่นก็ยะงดดราม่าเด้อพี่น้องเด้อนะผมบ่แม่นว่าตั้งใจที่เฮ็ดคลิปออกมาแบบนี้แล้วมัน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 บ่แม่นว่าสิมาเรียกยอดวิวเรียกกระแสนู่นนี่นั่นนะผมบ่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะผมถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะผมถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะให้เลื่อนผ่านไปเลยนะผมบ่ว่ากันครับเนาะนะแต่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่งตัวเนาะนะเป็นสะพานนะผมเป็นกำลังใจให้กันและกันผู้อ่าเป็นลูกดูแลผู้เฒ่าเนาะนะครับนอนนะครับตาเหลี่ยมเมาๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับในยามที่ท่านลุกไม่ไหวในยามที่ท่านเดินไม่ไหวกันเนี่ยเฮาในเฮาล่ะเป็นผู้เป็นลูกดูแลนะผมคอยสอดส่องดูแลนะผมก็เปรียบเสมือนเราตอนเราเป็นเด็กอะทุกคนเราเป็นเด็กเนี่ยนะเฮาเป็นเด็กน้อยเนี่ยนะครับผมเป็นเด็กน้อย เฮาก็แฮงเรียนคักกว่านี้เพิ่นก็ยังนั่งย่างนำก้นถือค้ำเขาย่างนำก้นป้อนข้าวป้อนน้ำเฮาตะกี้อิ่มยามใดจังนั้นไหนมีแต่แล่นเล่นกินอ่าเบิดคำเขากลับขึ้นมามากินน้ำเพิ่นก็แล่นเฮาก็ย่างนำก้นย่านตะลูกไปทางอื่นนะครับผมนี่แหละการที่ อ่า มันก็เหมือนกลับกันเนาะทุกคนเนาะก็เปรียบเสมือนเหมือนเหมือนท่าน ผม ถ้าผมเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเปรียบเสมือนท่านเป็นเด็กน้อยตอนนี้เฮาเป็น ผู้ใหญ่เฮาก็นำก้นเด็กน้อยจังซั่นล่ะครับผมก็เหมือนตะกี้เฮาเป็นเด็กน้อยเราเป็น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องแล่นนำก้นลูกนะครับผมมันก็ได้เป็นเป็นกลับกันนี่แหละผมก็เลยเฮ็ดอยากให้เด็กรุ่นหลังได้รับรู้ว่าเออนี่แหละเป็นอุทาหรณ์ความยากลำบากเป็นแบบไหนนะครับส่วนพ่อแม่สิเลี้ยงเขามาพาใหญ่เนาะนะส่วนสิเป็นแบบนี้นะผมส่วนสินั่นได้เขาก็โอ้แล่นนำก้นเขาคักคือกันเนาะส่วนสิอ่า นู่นนี่นั่นนะมันมันบ่แม่นธรรมดาเนาะทุกคนเนาะนะผมส่วนพ่อแม่สิเลี้ยงมาพาใหญ่นี่โอ้ยนะผมเรามีโอกาสได้ตอบแทนคุณท่านก็ ทำซะนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปเนาะเฮามานั่งเสียใจที่หลัง ยามเรามีชีวิตอยู่เฮาบ่เคยเฮ็ดให้เพิ่นนะครับยามเพิ่น ล้มสหายตายเสียจากไปแล้วยังค่อยมาเฮ็ดหาเพิ่นมันก็บ่แม่นให้ไปเอิ้นต่อให้เอิ้นนะผมเพิ่นก็บ่ได้ลุกไปกินนำเฮาดอกพี่น้องเนาะนะผมเพิ่นมีลมหายใจจังซี่น่ะเพิ่นกินให้เพิ่นกินเลยนะผมให้มันกินไปโลดนะผมนะเพิ่นอยากหยังหาอันอยากหยังก็หามาให้เพิ่นกินนะผมนะจะไปรังเกียจพ่อแม่เจ้าของนะผมเจ้าของกินหยังนั่นล่ะให้เพิ่นได้กินนำนะผมนะความอิ่มของเจ้าของเพิ่นก็อิ่มนำนะผมก็คือตะกี้แหละครับญาติตาลูกบ่ได้กิน เนาะผู้ผมคือกันผมมีลูกสี่คนผมก็ญาติตาลูกผมบ่ให้ลูกผมอิ่มก่อนผมจังสิกิน ลางเที่ยนะผมผมกับแฟนผมนี่นะครับบ่แม่นนั่น ผมกับแฟนผมนี่ลำบากมานำกันนะผมนะส่วนสิได้มีบ้านมีรถส่วนสินู่นนี่นั่นนะผมมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะเพราะ ทุกข์ทนลำบากทะเลาะเบาะแว้งกันมาผิดใจกันก็หลายนะผมจนว่าอันหลายๆอย่างนะผมนี่แหละมันเป็นอุทาหรณ์ครับทุกคนผมบอกเลยว่ามิฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสให้เราทำ เนาะมีโอกาสให้เราเฮ็ดซะให้เฮาเฮ็ดนะผมถ้ามีโอกาสให้เฮ็ด นะผมถ้าบ่มีนะผม ยามเพิ่น นอนไปแล้วนี่เพิ่นบ่มีลมหายใจเอื้อนเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กินดอกพี่น้องนะครับมีแต่ อัน สัตว์สาวาสิ่งแหละครับผมที่ได้กินแทนเพิ่นนะครับเอื้อนเพิ่นมากินเด้อแนวแซ่บๆนะครับหามาให้แล้วบ่มีดอกครับเพิ่นสิลุกขึ้นมากินนั่นมิฉะนั้นยามเพิ่นมีลมหายใจอยู่เฮาหาเพิ่นอยากหยังหามาให้เพิ่นเฮ็ดกินหาเฮ็ดให้เพิ่นกินโลดครับ เนาะบ่เสียหายนี่การดูแลผู้เฒ่าผู้สูงอายุถ้าผู้ใดบ่มักก็ขอให้เลื่อนผ่านเด้อทุกคนเด้องดดราม่าครับผมอันนี้คลิปนี้ผมเฮ็ดด้วยใจเนาะตั้งใจเฮ็ดนะผมคือมันเป็นกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วผมซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมก็เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปนี่ใครที่ติดตามผมในแพลตฟอร์ม Facebook จะรู้ว่าผมทำแบบไหนเนาะนะผมอันนี้ผมก็เฮ็ดได้ บ่ได้ตั้งเฮ็ดได้เลยไม่ได้ตั้งกล้องตั้งกล้องเฮ็ดอันนี้ป้อนเขาเราอีดีครับผมนี่นี่นะผมป้อนเขาป้อนน้ำนะมีน้ำมีหยังนี่นี่ บ่ได้ว่าตั้งเฮ็ดนะครับอันนี้ตั้งอันนั่นนะผมมาขึ้นผมกับป้อน
ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้กินนะครับนี่เห็นบ่ถามหากินยานะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้กินนะครับผม อ่าเนาะนะครับก็